สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ป้านันจะมาแบ่งปันบอนสีราคาเบาๆ น่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใครสนใจต้นไหนนะคะ ชมคลิปแล้วนะคะ ชมคลิปป้านันแล้ว ก็ถ้าถูกใจทักทายโทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 081-281-0775 นะคะ วันนี้ราคาเบาๆ โปร 50 บาทนะคะ วันนี้โปร 50 บาทป้านันจะโละตู้นะคะ ต้องการตู้นะคะ โปร 50 บาทนะคะ ไซส์แบบสวยแข็งแรงอยู่นะ 50 บาททุกต้นนะคะ วันนี้ค่าส่งก็เหมาๆอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ใครจะ รับหลายๆต้นก็คุ้มค่าส่งไปเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าส่วนเกินป้านันก็ออกเองนะคะ ส่วนเกินป้านันออกเอง <coughs> ต้นละ 50 บาทราคาแบบโละตู้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะต้นแรกนะคะจะเป็น ม่านนางพิมพ์หรือว่าไก่ชวนประคองนะคะ ม่านนางพิมพ์หรือว่าไก่ชวนประคองก็นี้เลย จากไซส์50จากไซส์70 บาทป้านันมาให้ 50 บาทนะคะอันนี้มีจำนวนไม่เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋ามีจำนวนไม่เยอะใครอยากได้รีบทักมาป้านันโละตู้นะคะ ขายราคาโละตู้เลย 50 บาทต่อมาจะเป็นพริกกับเกลือพริกกับเกลือก็ให้ 50 บาทนะคะ 50 บาทโละตู้กันไปเลย ต่อมาอันนี้จะเป็น <coughs> เรืองพระนารายณ์เรืองพระนารายณ์เป็นบอนที่สวยๆเลย50 บาทนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นนายจันหนวดเขี้ยวเดี๋ยวป้านันเลือกก่อนนะจับมาก่อนนายจันหนวดเขี้ยวก็50 บาทนะคะนายจันหนวดเขี้ยว ต่อมาจะเป็นไก่เขาสมิงนะคะ ไก่เขาสมิงให้50 บาทกันเลยวันนี้นะคะ วันนี้วันเดียววันนี้วันเดียวนะคะ จัดไป อันนี้จะเป็นชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีป50 บาทนะคะ ชมพูทวีป ขายราคาเคลียร์ตู้โละตู้เนาะเพื่อนๆจ๋า มีจำนวนไม่มากนะคะ รีบโทรกันมาได้เลย อันนี้จะเป็นธิดาแม่กรองธิดาแม่กรองนะคะ แคปภาพได้แคปนะ ถ้าแคปไม่ได้ก็ชมคลิปแล้วจดชื่อบอนรีบโทรหาป้านันเลย จดชื่อคลิปบอนไอคลิป จดชื่อบอนแล้วก็รีบโทรเลย ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นปักษาพนาวันเป็นบอนกาบนะคะ น้องมีชื่อว่าปักษาพนาวัน ต้นนี้จะเป็น เดี๋ยวป้านันดูพรพระร่วงนะคะพรพระร่วงกับพระไวยอันนี้หน่อพระไวยมารวมอยู่ใบหนึ่งเพื่อนๆจ๋าติดน่าจะติดดินมา พระไวยกับพรพระร่วงนะคะ50 บาทนะคะ จัดกันไปเลย แคปได้แคปนะเพราะว่ามีจำนวนไม่เยอะนะคะอันนี้จะเป็นนารีบูรพานะคะนารีบูรพา50 บาท ขายราคาเคลียร์ตู้กันเลยวันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นสีสองรักนะคะเพื่อนๆจ๋าสีสองรักต้นนี้นะคะมีสองหน่อในกระถางนะคะสีสองรัก50 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆจ๋า สีสองรักเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงง่ายต้นนี้จะเป็นพระยาสุรเสนเป็นบอนเก่าๆเรานะบอนเก่าแต่สวยอมตะนะคะเพื่อนๆจ๋าบอนเก่าแต่สวยอมตะ ใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอได้เลยนะเพื่อนๆจ๋าบางอย่างป้านันมีหลายต้นก็จัดไปเลยไปทำฟอร์มกอเลยจะเอากอ3ต้น5ต้นจัดไปเลยถ้า3ต้นก็ใส่กระถาง8ถ้า5ต้นก็ใส่กระถาง10ไปเลยพอนางแบบติดมาแล้วสวยแล้วเป็นฟอร์มพุ่มใหญ่ๆกันไปเลยราคานี้นะคะ อันนี้จะเป็นเท้ารำไพเอาให้50 บาทนะคะเท้ารำไพ ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นกะราโหมกะราโหมให้50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าน้องมีชื่อว่ากะราโหม50 บาท แล้วนั่นก็จะก้มๆเงยๆหน่อยนะ <coughs> ต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองนะคะประมาณนี้เลยนะคะ50 บาทเลย50 บาทเท่านั้น50 บาท50 บาทอันนี้จะเป็นชายชน วันนี้มาขายราคาเคลียร์ตู้กันชายชนเอาให้50 บาทนะคะป้ายสวยๆกันเลยนี่หลอดใหม่ก็มาป้ายแล้วนะเพื่อนๆจ๋า50 บาทใครอยากได้นะ50 บาทเท่านั้นเท่านั้น50 บาทก็สวยได้เด้อ เท้าลำไพตรงนี้ต้นสวยนะต้นใหญ่นะคะ นาลีบูรพา นี่นะคะมีจำนวนกันเลยนี่ อันนี้จะเป็น ในจันตรงนี้สวยนะเพื่อนๆจ๋ามีปักษาพนาวันอยู่ตรงนี้หลายต้นนะคะ อันนี้จะเป็น เบญจรงค์น้ำทองเบญจรงค์น้ำทองต้นนี้นะคะ50 บาท ต้นนี้ลืมชื่อเพื่อนๆจ๋า ลืมชื่อนะ ป้านันลืมชื่อนะนี่ออกสีประมาณนี้เลย50 บาทเขามีชื่อเด้อป้านันลืมนะคะ ให้50 บาท นี้จะเป็นจังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูนใครชอบโทนใบกลมนะคะใบกลมจังหวัดลำพูน50 บาทนะคะ วันนี้เรามาโละตู้กันนะใครซื้อ70 บาทไปซื้อ100 บาทไปอย่าว่าป้านันนะอันนั้นเป็นที่แบบว่า เลือกเปิดตู้ใหม่เลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นไก่แก้วตาเสือ50 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นโปรที่แบบว่าป้านันเอามารวมกัน2 ตู้3 ตู้มารวมกันป้านันก็เลยมาโละนะคะ50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า50 บาทนะคะ มันเป็นราคาที่แบบว่าหลายตู้มารวมกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะคะนายจันหนวดเขี้ยว50 บาท อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์50 บาท ต้นนี้จะเป็นทับทิมทับทิมบูรพานี่อันนี้ออกหน้าเหลืองหน้าส้มนะคะ50 บาท50 บาท50 บาทอันนี้ก็ให้ไปในนามลูกไม้เพื่อนๆจ๋าดูโฉมหน้าเขาสวยนะให้50 บาทนะคะ50 บาท อันนี้ เดี๋ยวเพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมเพื่อนๆจ๋า50 บาท เพชรบ้านปทุม อันนี้จะเป็นลูกไม้ลูกไม้ของคุณหญิงทองม้วนนะคะ เป็นลูกไม้นะคะเพื่อนๆจ๋าห่อคล้ายๆแม่เหมือนกันเอาให้50 บาทเท้าลำไพต้นนี้สวยนะ อันนี้จะเป็นหมอ นี่หมอจินดา50 บาท ใครอยากได้ทักมาเลย อันนี้จะเป็นเท้าแสนปมเท้าแสนปม50 บาท เท้าแสนปม ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่เงินยวงไก่เงินยวง50 บาท ใครอยากได้ทักมา ไก่เงินยวง อึ๊บอึ๊บอึ๊บอันนี้จะเป็นมนต์สวรรค์นะคะมนต์สวรรค์50 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นองค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝัน50 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝัน สวยๆกันเลยนะคะ มาต่อด้านนี้กันมาต่อด้านนี้ฝั่งนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สีเทพารักษ์สีเทพารักษ์ก็50 บาทนะคะ จัดไปกันเลย ราคาแบบน่ารักน่ารักอันนี้โอ้โหอันนี้จะอยู่ไซส์100นะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นจังหวัดสงขลาจังหวัดสงขลาเป็นบอนใบกลมใบใหญ่นะคะโตขึ้นเอาป้านันก็ให้50 บาทนี่เริ่มกัดสีมาแล้ว50 บาท อันนี้จะเป็น ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนผู้เฒ่าเฝ้าเรือนมี2ต้นในกระถาง50 บาทนะคะ อยากได้อะไรก็ทักมาเลยนะอยากได้อะไรก็ทักมา อันนี้จะเป็นไก่แก้วตัวงาม50 บาทนะคะไก่แก้วตัวงาม50 บาท ต้นนี้จะเป็นพญาอนุชิตนี่พญาอนุชิต50 บาทใครอยากได้รีบทักรีบแคปมาเลย โอ้พญาพันวังสวยงามมากเพื่อนๆจ๋า พญาพันวัง อันนี้ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวย50 บาทนี่ทศกัณฐ์อยู่นี่นะนี่พี่เพกนี่พี่เพกเดี๋ยวรวบใบก่อนรวบได้กี่ใบเนี่ย พี่เพกวันนี้ก็ให้50 บาทมีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าคือป้านันโละนะคะป้านันโละ ต้องการพื้นที่เบบีเยอะอันนี้เทพสายลุงให้50 บาทราคานี้รีบกันเลยนะ เทพสายลุงนะคะ บอนสวยๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นอีกชื่อหนึ่งที่ป้านันลืม50 บาทอันนี้ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวย50 บาท อันนี้จะเป็น แววมยุรา ด่างสวยป้ายสวยเพื่อนๆจ๋าแววมยุรา สวยงามสวยงามโอ้โหต้นนี้กระถางนี้2ต้นในกระถางเลยเพื่อนๆจ๋าชายชน1ต้นนี่แดงดีด้วยแล้วก็ม่านนางพิมพ์1ต้น2ต้นในกระถาง50 บาท50 บาทวันนี้โปร50 บาทนะคะโปร50 บาทกัน อันนี้จะเป็นหงดารุณ50 บาทหงดารุณ50 บาทนะคะ ช่วงนี้หน่อปะนันออกเยอะปะนันจะมาโละตู้เคลียร์ตู้นะคะ เพื่อต้องการใส่เบบีอันนี้จะเป็นหลวงราชพฤกษ์ นี่หลวงราชพฤกษ์ก้านเขาจะสูงกว่าหลวงราชนีหานะเพื่อนๆจ๋า เรื่องความสูงอันนี้หลวงราชพฤกษ์ก็สวยนะเพื่อนๆจ๋าสวยนะคะนี่ มีเสน่ห์50 บาท50 บาท50 บาทอันนี้จะเป็นปูทิม ปูทิมนี่เป็นบอนที่กัดสียิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะคะจะออกเปอะมีหลายสีต่อหนึ่งต้นต่อหนึ่งใบได้ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะ ลุ้นสีแบบหน้าสุดท้ายนี่สวยจึงเลยอันนี้จะเป็น เลิศมงคลเลิศมงคล50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าชื่อดีมากเลยเลิศมงคล50 บาท จะเป็นอันนี้ผีเสื้อสมุทรใครยังไม่มีผีเสื้อสมุทรนะคะใครยังขาดอะไรรีบทักมาเลย50 บาทนะคะ เจ้าสาวป้านันนี่สวยนะนี่เพื่อนๆจ๋าเจ้าสาวนี่ได้ราคานี้รีบกันเลยนะ50 บาท เจ้าสาว50 บาท อันนี้จะเป็นนกหัสดายุนกหัสดายุ50 บาท วันนี้โปร50 บาทค่าส่ง50 บาทนะคะค่าส่งก็50 บาทนะคะ อยากได้อะไรรีบทักมาอันนี้จะเป็นพระลักษณ์บอนเก่าๆบอนโบราณเรานะ พระรักนะคะ พระรักก็เป็นบอนเก่านะคะ50 บาท อันนี้จะเป็นบอนกาบนาคราชทักมาได้เลยบอนกาบนาคราชนะคะ50 บาท นี้จะเป็นมัจฉานุ50 บาทนะคะอันนี้จะเป็นหงหยก50 บาท นี้จะเป็นออมนาคอ้าวนี่ใบปะนันส่องได้เห็นแค่2ใบใบมันหงหยกทับอยู่ จดชื่อมาได้เลยเพื่อนๆจ๋าจดชื่อมาได้เลยเดี๋ยวป้านันคัดให้นะคะถ่ายรูปให้ดูอีกรอบนึงนะคะ สำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ ป้านันก็ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทำคลิปสั้นๆนะคะ ปู50 บาทอยากได้อะไรทักมาได้เลยอยากได้อะไรทักมาได้เลยค่าส่งก็เหมา50 บาทสนใจรีบทักมาแคปมาได้เลยแอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านันด้วยนะคะใครเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ได้เลยกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะคะมีการแจ้งเตือนถ้าป้านันทำคลิปจะ ได้รู้แบบไวๆนะคะกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ